วันนี้เราจะพามาดูว่าพี่เขาเอารถอะไรมาจอดหน้าร้านบ้าง ไม่ว่าใครจะผ่านมาทางนี้ต้องมีจึ้งสะอึ้งแน่นอน เปิดมาที่คันแรกก็ คันนี้ Hyundai Staria 2.2 SEL ปีจด 2023 หน้าล้ำยุค เป็นรถครอบครัวแบบ MPV 11 ที่นั่ง เลขไมล์แค่ 10,000 กว่ากิโลเท่านั้น ว้าว โอ้และคันนี้ Toyota Alphard 2.5 Hybrid E4 รถครอบครัวสุดพรีเมียม เป็นรถที่ขึ้นชื่อว่าขับไปไหนก็นั่งสบาย พร้อมกับมีความหรูหราไปด้วย แค่ 2 คันนี้ก็จึ้งแล้วนะ มาต่อกันที่คันนี้ BMW X1 S Drive 20D M Sport ปี 2019 ตัวท็อปสุด สีดำสวยๆ ภายในกว้างๆ คันนี้รถน่าใช้มาก มาที่รถยุโรปอีกคันหนึ่ง Mercedes-Benz GLA 200 1.6 Oval ปีจด 2020 เลขไมล์แค่ 69,000 กว่ากิโล รถสีขาวภายในสีดำเรียบหรูน่าใช้ และนี่คือส่วนหนึ่งที่มีอยู่หน้าร้านเท่านั้น ยังมีหลายรุ่นหลายยี่ห้ออีกมากมาย สอบถามกันเข้ามาได้ และที่นี่ทรัพย์มงคลออโต้คาร์ภูเก็ต เราจำหน่ายรถบ้านมือสองเกรด A เท่านั้น สนใจรถสวยๆ สภาพดีๆ ต้องที่นี่เลย